พี่พีซี
ใช่เหรอมันดิดเหรอ
นี่ตัวนึงมานี่ตัวนึง
ไปไปไป
เร็ว
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน มันจะไม่ดิดดีหว่า
ไม่
มันด่าด่าน
กี้มันจะตายแล้ว
ไปแล้ว
มันยังไม่ดีด มันยังไม่ดีดนี่หว่า
เอาเหี้ยเอ้ยไม่รอดไอ้สัตว์
เมื่อกี้อยากว่าจะตายแล้วมันเหลือกระปิดเดียวอ่ะมึงไม่มากลัวกันดีเลยอ่ะไอ้เหี้ย
รีบอะมึงรีบอะมึงรีบยิงมันอะถ้าไม่รีบนี่มันแตกผมเลย
แล้วกูอยู่ในห้องอยู่คนเดียวพี่
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอา
จะเมื่อกี้เราก็ห้องปิดห้องกันพี่
ต้องเข้าไปพร้อมกันเว้ยถ้าเข้าพร้อมกันนี่มันแตกอะเมื่อกี้บอก
เมื่อกี้มันเหลือกระปิดนะมึงให้ใครเลือดบ้าง
เออกูเห็นกูเห็นกูเห็นเลือด
แม่งไอ้กูไปเยี่ยวแล้วอย่าเอ้ยเดี๋ยวมานะ
อย่าไว้แล้วยำตะเป็ด ไปเลยพี่มัน
ไอ้เหี้ย
โว้มันไม่ออกกันสักทีวะ
รอเราดิปะวะเฮ้ยพี่โดนไม่โดนไม่โดน
มันโดนใคร
โดนหรือเปล่า
มิ้นด้านหลังมีคนชื่อมิ้น
เฮ้ย50โดนพี่
เล่นด้วยได้บ้าง ไม่ตอบ ยิงนะ
มันจะยิงอ่ะ ได้ พี่เข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้ามา
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
มันแตกมันแตกมันแตกมันไม่แตก เฮ้ยทำไมครั้งนี้
เดียวนิดเดียว
มันรีกระสุนให้ผมช้าจังวะ
อุ้ยนิดเดียว
ยิงอยู่แตก
แตกแตก
เอ้าทำไมเหมือนโปรผมไม่รันแล้วอ่ะ
ผมทำอะไรพี่
อ๋อ
มันฆ่ากูอะ ไอ้ก๊อต
อะไร
ยาวยาวเลย
มันมาฆ่ากูอะผมทำอะไรพี่
<laughs>
มันฆ่ากู ไม่ถ้าเมื่อกี้กูปืนยูนิคอร์นนะกูบอกเลยมันแตกแน่ใคร
กูก็ปืนอยู่
เห็นเลือดมันบ้างเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูปืน
กูเห็นแม่งแดง
เดียวอ่ะ
ธรรมดา
แจ๊ดเลยอ่ะ
เที่มันตกใจอยู่นั่นน่ะมันแบบ
มันแบบเหลืองๆอ่ะมันเหลืองๆอ่ะ
อุ้ย
ไม่เหลืองอ่ะมันแดงเลยก็ปิดเดียวกูนึกเอามาดิดแล้วถ้าเมื่อกี้เราไปช่วยกันสักสองคนนะมันแตกแน่แต่กูรีบไปไง
เราไม่เข้าพร้อมกันน่ะเราต้องเข้าพร้อมกัน
รีบยิงเกิน
ก็ไม่เข้าห้องไหนกันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่ละคน
เฮ้ยเหมือน ก็กูเข้า มึงอะรีบเข้า
มีกลัวเขาถูกเข้ามือเข้าห้องไหนไม่รู้
เฮ้ยไอ
เมื่อแต่มันจะมีแบบทางแยกกันแล้วไปทางเรือ
เออใช่เอ้ากูหลุด
เออแล้วมันจะหลุดอะไรวะ
ไอ้มันรอเราดิสปะวะ
เร็วเร็วเร็วรีบเข้าไป
ไม่เป็นไรมันรอเราดิสเราก็รอมันดิส
เออเอาดิเอาดิมา
เฮ้ยพีซีมันดิ้นแล้ว
รู้ได้ไงวะเดี๋ยวมันก็เหมือนเมื่อกี้
เร็ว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 รีบมา
เร็วดิพี่ขึ้นไปก่อนเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งดิดอย่าเพิ่งดิดไอ้พี่
อย่าเพิ่งดิ
อย่าเพิ่งดิด ถ้ามึงดิดไปขอให้พ่อมึงตาย
เฮ้ยน่าจะดิส
กูมันดิดกูมันดิดพี่ เดี๋ยวมันดิดนะ เฮ้ย มันดิดแน่เพื่อนมันคมน่ะ
มันแตก
มานี่มานี่มานี่เฮ้ยเพื่อนมันมาพี่เพื่อนมันมาเพื่อนมาขอกอดใส่แล้วรับรับรับเร็วเร็วรับเร็ว เอาแล้วโดนดีแล้วพี่โดนดีแล้วเร็วเนื้อสับโป๊ะโป๊ะ
ได้มา3เซตเหรอ
ไม่ได้เต็นมากรมันดีเซ่มากรอ่ะ
พี่แตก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 
มึงจะหาหมูกัน ก็มึงไม่น่าหลุดเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย น้าด้านวิ่งเข้าไปในตู้ได้ป่ะพี่ กูเดี๋ยวสักพักหนึ่งแอะพี่แตก
โง่
พี่เราไปช่วยพี่โดมาโดมาโดมา
เร็ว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 
พี่เพื่อนมันมาช่วยอีกแล้วไอ้
อุ้ยพี่แตกพี่แตกอันนี้คมอันนี้คม
เอฟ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 
เอาไงดีวะ
พี่ก็วิ่งโกงมาดิกูเดี๋ยวแตกกูเดี๋ยวพี่แตก
กูลงมาช่วยแล้วพี่
นะพี่แตกแล้ว
เอาแตกแล้ว
เร็วเร็วเร็วช่วยพี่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 ไอ้เหี้ยกูแตก
ไปไม่ทัน
แตกแล้วเหรอ
ห่วยเอ้ย
แตกแล้วเหรอพี่ แล้วทำไมพี่ไม่ยัดตู้อะ
ยัดไม่ทันรูมันลุมพี่
แล้วทำไมมันจะยัดไม่ทันวะพี่ยืนนิ่งเลย
ไอ ABC อ่ะ โอ้ โอ้
มันหนึ่งครับ
เฮ้ยจะได้อยู่แล้วอ่ะครบเซตเลยเนี่ยมันแตกแล้วน่ะ
โอ้ครบเซตเลยเหรอ ABC ใส่เซตกากลงมาแล้วแม่งแตกไอ้เหี้ย เมื่อกี้ใครแตกนะ ABC หรือใคร
เฮ้ย เก็บ50ป่าวะมีคนเก็บจัง
มีชามที่ไหนแม่ มีชามไหม
ที่แบบ
ไอ้อ้วนแม่งเสือกลงมาอีก
เฮ้ยมีคนเก็บ50เป้าฮัลโหล
อะไร
เก็บ50เป้า50บาท50บาท
อะไร50อะไรพี่พูดอะไรนะ
เก็บ50
ผมไม่รู้
ไปได้50ป่ะเมื่อกี้มึงเก็บได้ไหม
ไม่ได้หาเลย
ไม่ได้เลยวะ แต่มึงข้างหลัง
ผมหน้าด้านขึ้นไปอีกรอบ
เกมมีคนเก็บไปแล้ว
คราวเนี้ยกูบอกเลยมันไม่กล้าดิแน่เพราะมันรู้แล้วว่าเราโปรแล้วมันไม่พูดด้วย
คนเก็บไปแล้วอุ้ยไซตามะไซตามะ ABC เอาเราไหวเราไหว
มันลงมาอีกแล้วพวกนั้นอ่ะ
เฮ้ยมาดูพี่แต่พี่แต่ผมตรงนี้
กูเห็นไอ้วันซีโร่เนี่ยมันดิสมันนั่งกันชั่วโมงแล้วเนี่ย
ช่วยพี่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 เอานี่เอาไซตามะไซตามะเอาไซตามะ
แตกหมด ไม่มีสัญญาณตอบรับ แต่
จุกโอ้โห เฮ้ยมี50ตัวนึง
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ไอ้เหี้ยกู
โง่อ้วนไอ้ควาย
บอก
แตก
แอคเหี้ย
ได้อยู่แล้วแต่สับก็โลกชิบหายกูอย่างโลก
แล้วมันเห็นกูเลย
เมื่อกี้แม่งไอ้เหี้ยวันนี้กูสู้ดีกว่าแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
ต้นเหงาครับต้นเหงา
ผมว่าเมื่อกี้มันน่าจะดิดนะพี่ผมว่า
เออมันดิ
แต่คีตมาเมื่อกี้แล้วเกือบได้ครบเซตเลยไอ้เหี้ย
แล้วทำไมพี่ไม่ความจริงกูว่ากูเก็บทันเอาไว้ถ้าเป็นกูอะเก็บแบบกดขี้ขวาขี้ขวาไปเลย
มันไม่ได้ตายมันไม่ได้ตายควาย
กูรู้ว่ามันตายไปหนึ่งคนไงก็ได้ของมาแล้วไง
เออถ้าเป็นกูกูจุกได้กูว่า
กูอะจุกไม่ได้แต่ว่ากูไอ้นี่ได้
อุ้ย
มึงหาที่ดีได้ใช่ไหมพี่ไม่โดดพี่ไม่หาโดดพี่จะลงไปข้างล่างทำไมลงไปข้างล่างพี่ก็แพ้สิว่าอีหา
เวนโหดไอ้เวน
โลกพี่โลก
ล่ะ
มันโลก
ใครกะโหลก
จะสับยังไงโอ้โหเหี้ยคุณโลกชิบหาย
อีหาดิ
โน่ช่วยกูหน่อยโน่
ไม่ว่างไม่มีสัญญาณตอบรับ
เอาจะให้ได้อ่ะไม่สนอ่ะ
กูจะเอาให้ได้กูไม่ให้ดิส
ก่อนประยุทธ์น้อยมันจะฆ่ากู
น้อยมาก ประยุทธ์น้อยร้อยเดียว
กูดอนแม่งเลย
มันตั้งโลบักอ่ะ ไประวังหลังระวังหลัง
ABC แม่งเห็นกูมันไม่เห็นกูอะมันกู
ไอ้เหี้ยกูต้องไปออกกำลังกายอีกแล้วมึงเบื่อว่ะ
พี่ ABC ยืนนิ่งแล้วผมใช้ปืนหมาทำไงดีวะพี่
มันเห็นพี่มันเห็นพี่เฮ้ยมันเห็นพี่ได้ไงวะ
ผม
ตบมาใส่พี่แล้วมันตบใส่พี่
ขอปล่อยพี่นะผมขอปล่อยพี่นะ ได้ไหม
อย่ายิง
ผมปล่อยพี่ได้ไหม <laughs> อย่ายิง
บอกคนจะยิง
ไปไอ้สัตว์
อย่ายิง
ล็อกหัวเอาวะมันมีล็อกหัวไหม
เคยมี
มันไม่มันมีแต่มันฉีดไม่เข้า
ฉีดเข้าแล้วมั้งลองดูดิ
ไม่เข้าหรอก กูแอบหน้าด้านขึ้นไปอีกชั้นดีกว่าวะ
เข้า
กูหน้าด้านขึ้นมาอีกชั้นจริงๆด้วย
อยากให้มันมีล็อกหัวนะ
กูขึ้นไปอีกชั้นอีกรอบ
ไอ้วันซีโร่ที่กูไม่มีใครไปยุ่งกับมันจริงๆนะ
เงียบ ขึ้นมาอีกชั้นละ
มันนิ่งเป็นชาติแล้วนะ
เฮ้ย มันไม่เห็นกูหรือมันเห็นวะ ไม่เห็น
ไอ ABC แม่ง
พี่ยิง50ใหม่อีกรอบดิ
ไป เดี๋ยวพี่ยิง
50 ใหม่ โนกูแอบอยู่หลังไอ้นี่เว้ยไอ ABC อ่ะ50ใหม่โดดลงไปแล้วเว้ย
ไอ้วันซีโร่นี่กูว่ามันยืนนานเกินไปละ
มันจะไปหาที่ดิสอ่ะ
ไอ้กูตาย
มันไม่หาที่ดิสปะวะไอ้นั่นอ่ะ ไอ้พวกนั้นอ่ะมันลงพื้นนั่นอ่ะพี่พวกนั้นมันลงพื้นกันพี่สองพวกนั้นมันลง
พี่โดน
มันรู้อยู่แล้วมั้งว่าเราโปรอะ
เซิร์ฟ พี่ผมเห็นหัวมัน
จุกอยู่พี่จุกอยู่
เมื่อมาบู
เห็นหัวมันหมดทุกตัวเลยพี่ถ้าผมยิงตอนนี้แตกแน่นอนให้ผมยิงไหม
ยิงดิ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเร็ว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 
แป๊บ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  แป๊บแป๊บแป๊บยิงผมจะยิงหัวใจนะเฮ้ยเอาใครดีเอาใครดียิงใครยิงไง
แต่แล้วแต่พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มา
ชิบหายแล้วพวกมัน
เฮ้ยหรือยิงไกลๆฮะ
ชิบหายแล้วพวกมันมาหากูพวกมันขึ้นชั้นบนมาหากู
เฮ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดน เฮ้ยจะแตกมันมืดมันมืดมาช่วยพี่ช่วยพี่คนนึง
ไม่
ก่อนมันกระโดดช่วยพี่แล้วดิ
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอย่าไล่ใครแตกแตกซับซับ
มันแตกมันแตกมันแตก
เก็บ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 เอ้ยพี่เอาอะไรสู้มันอ่ะ
ซับซับซับ เฮ้ยพี่มันไอ้นี่โดดลงไปตามไอ้นั้นโดดตามพี่มันโดดตามพี่หนีหนีหนีโดดตาม
ABC โดดไปพี่ ABC โดดไป เดี๋ยวยิงให้
ได้ปืนป่ะพี่ไม่ได้ปืนพี่ไม่ได้ปืนพี่ไม่ได้ปืนปืนอยู่ไหนวะ
มันโดดตามมันเธอเจอพี่แล้ว
พี่ตายกูว่า
กูช่วยยิงพี่กูช่วยพี่เขายิงอยู่
ช่วย พี่จะแตกพี่จะแตกพี่จะแตกพี่จะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่
ช่วยอยู่
แตกพี่จะแตก
หัวทุกเม็ด
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
พี่จะแตก
หัวทุกเม็ด
ช่วยอยู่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 
มันเจ็บมันเจ็บมันจะแตกมันจะแตก
มันหนีแล้วพี่อย่าตามดิเอ้ามันด้าตามเขาด้วย
หนีไปดิห่านี่
เออ
อย่า
เฮ้ยเจอปืนมังกรพี่เจอปืนมังกรไอ้นี่มันเก็บไอ้นี่มันเก็บเดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมไม่ให้มันวิ่ง
เก็บมาเก็บมาเก็บมาให้พี่เก็บมาให้พี่ เมื่อกี้พี่โลกพี่โลก พี่เก็บตู้พี่เก็บตู้วน
เหมือน ABC มันจะดิดว่ะอ๋อมันไม่ได้ดิดมันยิงเขาอยู่
พี่ลงมามัน
เฮ้ยพี่โดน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 
ไม่เป็นไรพี่ผมอยู่หลังมันพี่
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ยังไม่ตายถ้าพี่ใกล้ตายผมจะยิงตูดมันให้มันรู้
ได้
ถ้าพี่ใกล้ตาย
เก็บตู้พี่เก็บตู้
ถ้าพี่ใกล้ตายผมจะยิงตูดมัน
พี่ ยัง
เออ
พี่เนี่ยปืนพี่มันเก็บไปแล้วนะ A F F S D P อ่ะ
พี่รอดพี่รอด พี่รอดเก็บปืนนี้เก็บปืนมาดิ เก็บปืนมาดิ
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ F F A F S เนี่ยมันฆ่าผมละ
ชิบหายแล้วมันตามกูแล้วไอ้ห่าละ
ไอพี่เก็บตู้เก็บตู้เร็วๆสวยได้ครบเสร็จปะ
เก็บตู้แล้วพี่เก็บตู้แล้ว
ไม่ได้ปืนไม่
เหลือปืนอ่ะเหลือปืนอ่ะ
เดี๋ยวผมให้ปืนก็ได้ผมมีปืนที่ผมยิงไม่ได้
มาดิเหี้ยมาดิไอ้สัตว์โดนกูลากเม็ด
ก็ไม่รู้อ่ะก็ ไม่รู้มันก็แปลกกว่าเดิมไม่มัน
อุ้ยพี่โดน 50 ปืน 50ปืน50ปืน50ยูนิคอร์น
ปืน
ตัวหัวตัว
ได้เหรอ
ปืน 50ตัวยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นไม่พี่แตกให้แตกเออหัวตัวยูนิคอร์น
โอ้ยนี่ไงโน่ แตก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 โน่แตก
บ้านเหล็กอะเอาช่วยเก็บ
เก็บดีเก็บดีปืนยูนิคอร์นไอ้ปืนนี่
แตกโน่ มาช่วยกูดิมึงมาช่วยกูไม่กู
กำลังวิ่งไป
กลัว ABC มันเห็น
อยู่ไหน มานี่มาบ้านเหล็กมาบ้านเหล็กมาบ้านเหล็ก
กลัว ไม่พี่ผมกลัว ABC มันเห็น
วิ่งไปโอ้ยมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
ไม่เป็นไร ABC หายไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกูยิงกดให้ก่อนมึงวิ่งไปเลย
ABC หายไปแล้ว
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเดี๋ยวกดให้
พี่เก็บพี่เก็บดีพี่เก็บดีพี่จำได้อ่ะนั่นอ่ะตรงนั้นอ่ะตรงนั้นที่พี่
มา
เดี๋ยวกูเก็บให้เดี๋ยวกู
ดับ
ตายอ่ะ
เก็บให้เดี๋ยวกูเก็บให้
เนี่ยตรงนี้อยู่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
เก็บแล้วเอาช่วยพี่
เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้ไปดิวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปกันได้อยู่กันได้อยู่กันได้อยู่
ผมช่วยยิงมาให้ผมช่วยยิงมาให้ผมช่วยยิงมาให้เก็บไปโอ้
ครบเซตได้แล้ว
ก่อนเดี๋ยวกูเก็บเก็บเก็บเอ้ยทุกอยู่
เอ้ยโนแม่
ผมไม่ตายผมไม่ตาย
งเหมือนแทงอ่ะโนแม่งเหมือนแทงอ่ะแม่งกันหมดเลย
ผมไม่ตาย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  เฮ้ยสวยสวยสวยได้ปะได้ปะ
ครบเซต
คุ้มปะคุ้มปะคุ้มปะ
คุ้ม
เก็บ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 
เก็บแล้ว ไอ้สัตว์เอาใส่ตะมาได้ไหวใส่มาไหว
เฮ้ยไปไม่โถมแล้วไม่ต้องออกมานะ
ไป
ไม่ต้องเอาออกมา
ไม่ต้องออกเอาใส่ได้แน่นอน
ไม่ต้องเอาออกมานะ
เอาใส่ได้แน่นอนพี่
ก็เดี๋ยวพี่แม่งยิง
ไม่เอาไซ
บอกแล้ว
บ้าๆอยู่ดิ
ไม่เราเอาเซตกากเราเซตกากเราเซต
ไหวเมื่อกี้มันเกือบแตกอะ
เฮ้ย ABC ลง
กาก
ABC ลง
ABC
เนี่ยกูใส่ยูนิคอร์นอะ
ไม่เดี๋ยวมันก็โอ๊ยมันเอาหมื่นมาเล่น ABC เอาหมื่นเอาหมื่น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 มา
ไหวเอ้ย เราไหวปะ
โหมันรวยจังวะ10,000
เหมือนอะไรอะ ไหว
ลาก
เลยเว้ย
หัวไหวนะเว้ย
ถ้าหมื่นดวงไม่ไหว
ลากหัวไหว ลากหัวต้องลากหัว
กูกำลังขึ้นทีละชั้นมันไม่รู้หรอกเว้ย
เฮ้ย
ก็ A F F S
ไม่ลากหัวไม่ลากหัวไม่ลากหัวมันไม่ลากหัวมันเจ็บอุ้ย
F S เฮ้ยกูได้ยินเสียงละไอ้กอไอ้ที่ได้ยินป่าวะ F S เนี่ย
โน่ตามกูมา
กูเห็นตั้งนานแล้ววันซีโร่เนี่ยกูข้องใจที่หมายเลย
แตกไม่แตก เมื่อกี้ พี่ลากหัวมันเมื่อกี้พี่ลากหัวทุกเม็ดมันเกือบแตก
ครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งเลย
เฮ้ยเลย
ถ้าแตกนี่เรียบร้อยแล้วนะ
เคยโห
ไม่เราต้องหามุมแล้วยิงพร้อมกันเว้ยยิงหัวพร้อมกันมันแตกแน่
ไม่
ไอ้วันซีโร่นี่กูรำคาญแล้วกูเอ้ยที่กูข้ามจะหมื่นมาฆ่ากูป่ะวะ
โน่มันจะฆ่ามึงแล้ว
ดีได้คลิป
วันซีโร่นะ
กูฆ่าแม่งละ มันตายแล้วมันก็จะบอกเอ้า
โน่มันเอา50 ลงอีกแล้วไอเอฟอะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวดิเอาดิ
ไม่เอาเฮ้ยมันดิดเอาไอ้นั่นดิดหนึ่งวิมันดิดหนึ่งวิ
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมากูแล้ว มือ
โปดีหนึ่งวิ
ใช่เหรอ
ใช่เอ้ยเราลุมเอ้ยมันใส่หมื่นมันเอ้าทำไมกูไม่เห็นชื่อมันอ่ะ
ไอเอฟเอสที่เนี่ยมันใส่หมื่นนะ
อยู่นี่
F ใส่หมื่นเอาไง
เว้ย
F ใส่หมื่นรอมันดิด
รอ
ผมมาละ
รอมันดิด
มันยืน
เนี่ย
ฟังกูใจเย็นๆรอมันดิดรอ
ลอง
รอมัน
มันดิดรอ
มันดิ
ยืนเฉย
มันดิดอย่างเดียวรอมันดิด
เพื่อนมันไม่มีแล้วเพื่อนมันไม่มีแล้วเพื่อนมันไม่มีแล้ว
มันลงมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังอย่าเพิ่ง
วันซีโร่มาวันซีโร่มันรู้ตัวแล้ว
ที่ผายแล้วกูไปฆ่ามันมา
ม
โดดมันโด
มันเดินด้วย
ันไม่เอาอะไรมาเลย
ด
อย่าไปฆ่ามันนะเว้ย
ใจเย็นๆ
กำลังขึ้น
มันมาเอฟมัน
หาตึก
มา
มาแล้วมาแล้ว
ซุ่มหาตึกซุ่มอย่าหาตึกซุ่มมึงอย่าไปเผยตัวดิกูไม่มีเพื่อนนะเว้ยเวลากูจะยิงอ่ะ
เฮ้ยเราซ่อนเราซ่อนดิเราซ่อน
ซ่อนซ่อนงั้นแหละเฮ้ยเหมือนมันจะโดด
แต่เราลากหัวมันทุกเม็ดมันแตกเชื่อพี่
เฮ้ย รอมันอยู่นิ่งๆอ่ะมันอยู่ไหนแล้ว
ดิดหนึ่งวิคนแล้ว
เอาใช่เหรอ
ใช่
เปิดเราดีกันปะ
โอ้ยวันซีโร่ยังไม่เป็นไรวันซีโร่ยังไม่ดี
เอาใส่หัวมันทุก
ลุมวันซีโร่ไม่ไหวหรอกว่ะ
วันนี้เรามันจะเอาของมันเอาของเราไปแล้วมั้ง
มันอยู่ในห้องนี้เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกูมัน
เฮ้ยมัน
ลุมดิลุมช่วยกันช่วยกัน
เห็นกู มันส่งกูดีพี่ทาง
เฮ้ยพี่เราขึ้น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 
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยอย่าดีหนึ่งวิดีเฮ้ยอะไรอ่ะ
ดิสอะไรโง่ป่ะกูมายีไล่ยิงพวกมึง
มันมาแล้วที่โดด
เพื่อนพี่เขาดีหนึ่งวิกันอ่ะโอ้
เรื่องของแม่งไม่เรื่องของกู
โอ้โคตร
มันชื่ออะไรบ้างนะที่มันดิสหนึ่งวิอ่ะ A B C แล้วก็
A B C D E F G กูจำได้ด้านจะถึงตัว G อ่ะ
เออใช่แล้วก็อะไรนะแล้วก็ F S ที่อะไรนะ F S God อะจำได้ F S
F ไม่ใช่ F S ก็ได้ F S มั่วๆเลย
ใช่ F S A D God อะไรนั่นแหละจำไม่ได้
แหละ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราคุ้มเอ้ยจะเอาของในตู้ดิสเลยปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอา รอวันซีโร่ออกก่อน
รอหมื่นก่อนรอหมื่น เราใจเย็นเราได้ถ้าใจเรา คือถ้าเราได้หมื่นนี้เราขายไหม
ขายดิ200แบ่งคนละ50มันก็ร้อยแบ่งคนละ100 อะไรก็ได้
เนี่ยทำไมกูโดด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 แล้วกูไม่เห็นจะดีดให้กูเลยวะ
เอาดิแต่มันดิแน่
ไอ้วันซีโร่นี่มันกวนตีนดีนะเมื่อกี้กูไม่น่าไปยิงมันเลย เอามันดิสไปแล้ว
เอามันดีดหนึ่งวิแล้ว
เฮ้ยมันดิเฮ้ยมันดิหนึ่งวิเรียบร้อย
มีอะไรคิดป่ะ
ถ่ายคลิปเอ้ยกูถ่ายไว้หมดเลยไม่กูถ่ายไว้หมดเลย
ถ่ายไม่ได้
สวยสวยสวย
แต่กูโป
สวยเอ้ย